ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครับ Channel Crypto Rock นะครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับระบบธาตุเนาะที่เขาปล่อย EP แอบเล่น EP 7 มานะครับ จากทาง Morning Moon Village นะครับ ลืมไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม วันนี้เขาประกาศนะครับว่าคนที่ได้ whitelist นะฮะของทาง Ape Cub นะฮะ มีใครบ้างนะครับ 175 ท่านก็คือว่า จะสามารถที่จะเข้าไป ทำการมิ้นนะครับได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปแข่งไปแย่งไปชิงกับใครแล้วนะครับ ซึ่ง ผมโชคดีมากๆครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับผม นะฮะก็เขาพิจารณาจากการเขียนครับ ซึ่งผมไปเขียนไปทั้งหมด2หน้า A4 ครับผม ก็ล้อเล่นนะครับ เขียนไปประมาณ 2-3 บรรทัดฮะแต่ผมเขียนด้วยแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ แล้วผมไปรู้ทีหลังนะ ว่าเขาพิจารณาจากการ เขียน นะครับว่าเราตอบคำถามเนี่ย เราจะ contribute กับ community เขายังไงนะครับ แล้วก็ เรา แสดงความคิดเห็นว่าจะเอาตัว NFT ตัวนี้ไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมชอบตัว Ape ครับตัวนี้มากเนื่องจากแบบบุคลิกอะ่ะ ผมว่ามันดูกวนๆดีนะฮะผมชอบนะฮะ ก็ ตอบเข้าไปตามตรงอะฮะ ผมตั้งใจว่าไม่ได้มิ้นมาแบบเก็งกำไรขายต่อด้วย ตั้งใจมิ้นมาใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ดีใจครับดีใจครับ ก็ เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ผมเนี่ยโชคดีนะ ได้ทั้งฮูลิแกนด้วยนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาได้ของเอฟครับนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้เข้าเรื่องเราจะมาที่ระบบธาตุนะครับของทาง Morning Moon Village นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆ ผมจะอธิบาย ลง detail ให้เยอะกว่า ที่เขาอธิบายมานิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยฮะ
พี่เดฟคะ หนูลองไป craft gem คราวที่แล้วดูแหละ แต่ข้อมูลมันเยอะมากเลยอะค่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวเปิด inventory ขึ้นมาครับ ตอนนี้เห็นได้ว่าน้องใส่ gem สีแดงเนี่ย4เม็ด
อืม
ซึ่ง4เม็ดนี้เนี่ย มันคือ Inferno Jewel
อืม
ก็เป็น Jewel ชนิดหนึ่ง
ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเขา craft มาแล้วนะฮะ โดยใช้ผมเดานะ Ruby นะครับ ซึ่ง Ruby เนี่ย craft ออกมาเป็น Inferno Jewel นะครับ โดยที่ใช้ Ruby 2 เม็ดนะครับ อันนี้เดานะฮะเพื่อนๆ แล้วก็มีพวก Copper กับ Silver ด้วยนะครับ และทีนี้นะครับ ability ที่มันจะได้ออกมาก็คือเป็น Fire Damage to Attack นะครับ บวก1นะครับ กับ Fire Comet Level บวก2นะครับ แล้วก็จะ increase โอกาสที่จะ drop rare material นะครับ บวก 7%นะครับ แล้วก็มี fire damage บวก 8%นะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นการที่เกม Morning Moon เนี่ยเอาระบบธาตุเข้ามาแล้วนะฮะมีไฟ มีน้ำ มีดิน มีเวทมนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะแยกออกไปจากการแรงที่เราใช้ damage ปกตินะครับ damage ปกติจะแยกออกไปจาก fire damage ครับ อย่างเช่นนะฮะตัวผีต้นไม้นะครับ มันเป็นต้นไม้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันแพ้ไฟนะครับ มันแพ้ธาตุไฟนะฮะ เดี๋ยวในคลิปเนี้ยเขาจะไปตีต้นไม้ให้ดู ตีบอสต้นไม้ให้ดูนะครับ ซึ่งตัวบอสต้นไม้ก็จะโดน fire damage ตัวเนี้ยนะครับ ด้วยแรงที่อยู่ใน range ของช่วงว่าเราติดตัว Inferno Jewel เนี่ยเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ
ทีนี้มาดูที่ ability ครับ
มันมี Fire Damage Attack +1แล้วก็ Fire Comet +2
ครับผมเดี๋ยวเราคุยกันแค่2 ability นี้ก่อน น่าจะเริ่มงงกันใน patch นี้
อืม
อ้าวงั้นเดี๋ยวไปเปิดหน้า status ให้พี่ดูครับ
ได้
โอเคครับ status เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแบ่งเป็น physical damage ซึ่งก็คือจะเป็นการตัดไม้ การทุบหินขุดแร่แล้วก็ทุบกล่องนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ตัดไม้ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 24.96
อ๋อนี่ไงแล้วมันก็มี damage ธาตุเพิ่มเข้ามาด้วย
แต่ว่า damage ธาตุเนี่ยมีผลแค่กับ monster เท่านั้นนะ
มีหลายธาตุแบบนี้เวลาทำ damage กับ monster อะค่ะมันก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ monster จะมีการแพ้ธาตุที่ต่างกัน ซึ่งรายละเอียดตรงนี้สามารถดูได้จาก white paper อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเกมอัปเดต
อ๋อ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ skill โอเค ตรง skill เนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้น้องมี Fire Comet อยู่ที่เลเวล5ครับ
อืม
มันจะทำ damage ตกลงมาเนี่ยตามค่านี้ แล้วก็มีโอกาสติดอยู่ที่ 20%
อืมยังไม่ค่อย get เลยอะค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
นะครับ ก่อนที่เขาจะไปตีบอสให้ดูนะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะฮะ ก็คือเขาปรับนะครับ หน้าจอนี้ก็คือว่าด้านบนเนี่ยจะเป็น damage ตามปกตินะครับ แรงพื้นฐานของเรานั่นแหละนะครับ ลงมาจะเป็น damage ที่เป็นระบบธาตุเนาะ อย่างของเขาเนี่ย fire damage นะครับ อยู่ที่ 9.04 นะครับ แล้วก็ Fire Comet นะครับของเขานะครับ จะอยู่ที่ 19.2 ถึง 25 ซึ่งแรงนี้เป็นการ random นะครับ เป็นช่วงนะครับ ช่วงความแรงนะครับที่ตัว Comet เนี่ยมันจะลงมาที่ตัว monster นะครับ ทีนี้เป็น Fire Comet Level 5 นะฮะ โอกาสที่มันจะ cast ติดนะฮะ จะอยู่ที่ 20% นะครับ เพราะฉะนั้นตี 5 ทีโอกาสติด 1 ที ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ความแรงก็อยู่ในช่วง 19 ถึง 25 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตนะ ว่าตอนที่ต้นไม้ผีเนี่ยมันโดนอ่ะ มันจะโดน 2 ที โดน 2 ทีคือ 1 นะครับ มันโดน Wood Chopping Damage บวกกับ ตัว Fire Damage นะครับ แล้วก็ไปโดนอีกทีก็คือ ตัว Comet นะฮะสังเกตดีๆนะครับว่ามันโดน2ทีมันโดน combo ไปนะฮะ
ลองออกไปใช้กัน
อ่ะ ลองตีไม้ดู
จะเห็นได้ว่าถ้าเราตี object ที่ไม่ใช่ monster เนี่ยจะได้ 24.96 เท่าเดิม
มันก็คือ damage แรกที่เรามี
ใช่ครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราตี monster เนี่ยซึ่งต้นไม้ผีเนี่ยเป็น monster ที่แพ้ธาตุไฟ มันก็จะบวก damage ขึ้นไปเลย
ลองทุบมันดูนะ อ๋อ นี่ไงมี skill ด้วย
อันนั้นก็เป็น skill Comet ครับ
ถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่ทันนะครับย้อนวิดีโอกลับไปดูนะ มันจะ เป็น20กับ24ป่ะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับลองย้อนกลับไปดูมันโดนเบิ้ลฮะมันโดนเบิ้ลแปลว่าฟาดครั้งแรกเนี่ย นะครับ Comet ติดเลยนะครับ Comet ติดเลยนะฮะ 20% นะครับสังเกตว่าฟาดครั้งที่2 Comet ไม่ติดนะฮะสังเกตนะครับ
อ่ะตีอีกทีหนึ่ง
นี่แน่ตายซะ
แต่ถ้าเราตีต่อไม้
เห็นไหมฮะอยู่ที่22นะครับ22ซึ่ง22เนี่ยได้มาจากการบวก พวก damage taken ที่เกิดจากอุปกรณ์นะครับที่ craft ของขึ้นมานะครับเพื่อนๆโอเคครับไปต่อครับ
เนี่ย มันจะไปที่ระบบธาตุ
มันก็คือจะไม่มี damage skill เพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
อยากลองตีบอสไปลองตีบอสดูนะ
ได้เลยลองตีบอสกัน
จะมีบอสไหมนะ
เพื่อนๆสังเกตนะว่าตอนที่ตีบอสใหญ่เนี่ย Comet มาไหม
โอ้มีบอสด้วย ไหนขอลองปล่อย skill ใส่หน่อยนะ
มานะครับ
อ้าว จะสู้บอสแต่บอสสู้กลับ
ก็นี่แปลว่าตีครั้งแรกนะครับ
ตี
Comet มาทั้งคู่เลยแต่ดาม Comet เนี่ยไม่ได้มาทุกครั้งนะเพื่อนๆอย่างที่บอกนะครับ 20% นะครับ cast โอกาสนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ เขาจะมีอัปเดตกันน่าจะประมาณวันศุกร์มั้งใช่ไหมฮะ วันศุกร์ช่วงเช้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการอัปเดต mira นี่แหละมาแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นคน craft นะครับตัว Jewel นะครับให้กับเรานะครับสำหรับเพื่อนๆก็ไปเตรียม Jewel กันให้พร้อมนะครับไปเตรียม gem กันให้พร้อมนะครับใครชอบธาตุไหนกะจะเข้าป่าไหนนะครับก็ถ้ารู้อยู่แล้วตรงนี้ เป็นทางสายไฟเนาะสายปะมาทางไฟก็เอา ruby นะครับจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับคนที่จะไปทางสายหินเนาะเดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับใน white paper ว่าจะต้องใช้ธาตุอะไรมาตีเพื่อให้บอสทางนั้นเนี่ยนะครับเขาแพ้ทางแมกมาลาวาแพ้น้ำแน่นอนเพื่อนๆนะฮะก็ต้องไปดูสายน้ำ Aquamarine ผมฟันธงนะครับ Aquamarine เตรียมไว้เลยเพื่อนๆนะครับใครที่จะไปตี Magma Golem นะครับใช้ Aquamarine ครับผม ถ้าผิดไม่ว่ากันนะโอเคครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับวันนี้สวัสดีครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ